กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายธนิต ลอยพิมายผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาสำนักงานประกันสังคมครับ ผมจะต้องขอขอบพระคุณท่าน ณรงค์รัตนานุกูลนะครับสำหรับคำถามนะครับของแล้วก็ ของท่านสวนะครับซึ่งเป็นคำถามที่แสดงถึงความห่วงใยและความเข้าใจในในงานประกันสังคมเป็นอย่างดีนะครับผมขออนุญาต ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของ เสถียรภาพของกองทุนนะครับความมั่นคงของกองทุนในอนาคตนะครับ ในณ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกองทุนประกันสังคมมีเงินสะสมประมาณ สองจุดสามเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่ง ในจำนวนนี้ครับแบ่งเป็นเงิน สี่กรณีนะครับซึ่งก็คือเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพและ ตายนะครับจำนวนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ครับที่ เป็นไปตามที่ท่านคณะกรรมาธิการนะครับทั้งท่านวุฒิสภาได้ได้ให้ข้อสังเกตเอาไว้นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายของเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับก็ในช่วงโควิดนะครับได้มีการเพิ่มขึ้นนะครับอย่างอย่างตั้งแต่ปี หกสาม นะครับเนื่องจาก มีค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลให้กับผู้ประกันตนซึ่งเป็นสมาชิกหลักของเรานะครับซึ่งก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของของทางกองทุนประกันสังคมนะครับซึ่งตรงนี้ครับในช่วงเฉพาะในเรื่องของค่าใช้จ่ายโควิดครับในช่วงที่ผ่านมา หกสาม ถึง หกสี่ นะครับแล้วก็ถึง หกห้า ในในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ทางกองทุนมีการจ่ายเงินไปประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับตรงนี้ครับ เราคาดว่าในช่วงของ ปี หกห้า ถึง หกหก นะครับค่าใช้จ่ายของเรื่องของโควิดก็ยังคงคงเป็นค่าใช้จ่ายที่มีความสำคัญอยู่นะครับแล้วก็อาจจะสูงขึ้นครับอย่างไรก็ตามครับหากในอนาคตได้มีการ ปรับให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นนะครับของ ของประเทศไทยไปแล้วนะครับก็คิดว่าค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็น่าจะลดลงได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับในเรื่องของสี่กรณีกองทุนสี่กรณีซึ่งมีกรณีเจ็บป่วยอยู่ด้วยนั้นนะครับทางสำนักงานประกันสังคมครับได้ให้ความสำคัญมากๆนะครับโดยที่ มีการทางคณะกรรมการประกันสังคมนะครับได้กำลังจะมีการพิจารณาครับเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเพิ่มเพดานค่าจ้างนะครับซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นการเพิ่มเม็ดเงินนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของ กองทุนนะครับทั้งทุกกรณีนะครับของของประกันสังคมนะครับให้ให้มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับได้มีเม็ดเงินเข้ามาในระบบมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือของกองทุนสี่กรณีนะครับที่ที่อยากจะขอ นำเรียนทางท่านวุฒิสมาชิกนะครับว่าสถานะปัจจุบันนะครับก็ยังมีมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับแต่ว่าในอนาคตครับก็จะปรับไปอยู่ในระดับที่สมดุลมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถ้ามีมาตรการต่างๆเพิ่มขึ้นมาครับก็อย่างเช่นเรื่องของการปรับเพดานค่าจ้างก็คิดว่า ทั้งหมดนะครับในเสถียรภาพของกองทุนก็จะสมดุลมากยิ่งขึ้นครับในกรณีต่อไปนะครับเรื่องของ กรณีสองกรณีนะครับเช่นเรื่องของกรณีชราภาพนะครับแล้วก็สงเคราะห์บุตรครับปัจจุบันครับ ประกันสังคมมีเงินกองทุนนี้ประมาณสองล้านล้านบาทนะครับตรงนี้ก็ต้องถือว่ามีความมั่นคงนะครับอย่างไรก็ตามครับก็ในอนาคตนะครับก็จะมีการสะสมเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างต่อเนื่องในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ ปีข้างหน้า แต่เนื่องจากโครงสร้างประชากรนะครับที่จะปรับเป็นโครงสร้างประชากรผู้สูงอายุนะครับในอนาคตก็อาจจะก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องของกองทุนนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ทั่วโลกครับเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นทั่วโลกได้มีการเริ่มต้นจากกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับเช่นในยุโรปนะครับแล้วก็ มาสู่ถึงกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาเช่นในเอเชียนะครับแล้วก็รวมถึงของประเทศไทยนะครับซึ่งซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์แบบเดียวกันคราวนี้ทางทางสำนักงานประกันสังคมครับได้รับทราบในใน ความท้าทายนี้นะครับก็ได้มีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของแผนการสร้างความมั่นคงในระยะยาวไว้ด้วยนะครับโดยที่สำคัญมาตรการที่หลายๆประเทศมีการใช้กันนะครับก็อย่างเช่นเรื่องของการ ขยายอายุเกษียณครับเพื่อเป็นการเพิ่ม ระยะเวลาในการอยู่ในระบบให้นานขึ้นนะครับหรือมาตรการเรื่องของ การเพิ่มอัตราเงินสมทบนะครับในอนาคตก็ทางนี้ทางท่านคณะกรรมการประกันสังคมก็ได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ได้มีการมอบหมายให้ทางสำนักงานประกันสังคมไปคิดในรายละเอียดนะครับว่า แผนในการที่จะดำเนินการในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับในเรื่องของ ของในการที่จะมีการ มีมาตรการใดๆนะครับก็จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขว่าต้องสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับทางสังคมนะครับ แล้วก็ต้องมีการดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับมีการประกาศล่วงหน้านะครับเพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีการ เตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ได้มีการมีความพร้อมกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับอันนี้ก็ สิ่งสำคัญก็คือว่าทางสำนักงานประกันสังคมมีการรับทราบความท้าทายดังกล่าวนะครับแล้วก็มีการเตรียมแผนในการรับมือเกี่ยวกับอนาคตไว้ด้วยแล้วนะครับสำหรับของกองทุนว่างงานครับณมีนาคมหกห้านะครับมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าโดยสถิติที่ผ่านมานะครับในช่วงช่วงโควิดตั้งแต่หกสามถึงประมาณกลาง ถึงประมาณต้นต้นปีหกห้านะครับมีการจ่ายเงินกรณีว่างงานไปประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับถ้าถ้าเทียบกับ เงิน กรณีสะสมกรณีว่างงานนะครับก็ด้วยค่าใช้จ่ายของโควิดดังกล่าวนะครับก็ตีประมาณปีละประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะรองรับ วิกฤตอย่างโควิดนะครับได้ต่อเนื่องประมาณห้าปีนะครับก็ทางสำนักงานประกันสังคมก็จะขอยืนยันครับว่าว่าในสถานะกองทุนของประกันสังคมนะครับ ปัจจุบันและอนาคตนะครับยังกองทุนมีความมั่นคงแล้วก็อย่างไรก็ตามครับเรารับทราบในความท้าทายต่างๆนะครับแล้วก็เราได้มีการเตรียมแผนในการปรับตัวนะครับไว้ในอนาคตนะครับก็ผมขออนุญาตนำเรียนชี้แจงในขั้นต้นเท่านี้ครับขอบคุณครับ